ขับรถก็คือ ฟังครูสอน อย่าอย่าอย่ากลัวมากคือจะจะบอกว่าอย่ากลัวมากก็ไม่ได้นะเวลาเราขับรถแรกๆเราจะงงพวงมาลัยนิดนึงว่าเราหมุนไปแค่นี้แล้วล้อมันหมุนไปแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วเราเป็นอะไรลูก ฝึกบ่อยๆฝึกเยอะๆค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะขับรถมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะเพียงแต่ว่า ต้องมีสติดีๆเพราะว่าเวลาเราไปขับจริงๆอ่ะมันมันขับร่วมกับคนอื่นเนาะ เราก็ต้องเผื่อตัวเองแล้วก็เผื่อคนอื่นด้วย
อ่ะ อัญญาอัญญามาเร็ว อัญญามากินสตรอเบอรี่ไหม
อยากได้เสื้อคอแรกคอแรกหมดแล้วแบบไม่มีอีกแล้วเลยอ่ะ
ใครจะกินสตรอเบอรี่
พ่อพ่อเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนคะมีออยเล่นที่ร้านแก๊สโซลีนนะคะหาดใหญ่นะคะ
อ่ะสตรอเบอรี่
แอบไปเจอมาด้วยค่ะที่วัดเกาะแก้วโอเคมีคนมาเจอเรา <laughs> มันเวลามันคุยกันตลกดี
แฟนฉันต้องทำสตรอเบอรี่แล้วล่ะ
อ้าวเรานึกว่าเธอจะให้เขาเป็นลูกให้เขาถือกินเอง
เขาเขาถือเป็นลูกได้ปะ
ได้
ได้ใช่ปะ
มันมีขอตั้งกล้องมันจะได้ไม่แกว่งเนาะ ซูมให้
โอ้อยู่ไหนอยู่นี่
ขอโอนเลยได้ไหมมามีกลัวไม่ทัน <laughs> ไม่ได้ ดูสองสาวแล้วใจฟูต้องเปิดคลิปทุกวัน
ลูกไม่โยนไม่โยน
รอเอฟ เสื้อค่ะเนื้อผ้าดีมากคอสองสั่งมาได้สองสีเลยคุณแอนโมดนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่โยน วะ เราต้องล้างก่อนนะเนี่ย
เออเอามาล้างหน่อยมา
สตรอเบอรี่ ใครจะกินสตรอเบอรี่ยกมือขึ้น นี่
เราต้องกินข้าวด้วยนะคะโอเคไหม ฮะกินสตรอเบอรี่แล้วต้องกินข้าวด้วยนะโอเคไหมคะ โอเคนะ
เดี๋ยวทำปากจับแจ๊บจับแจ๊บ
อะไรนะคะ
เอาออกเขาเอาแขนออกมาจากเบล คุณดูมารินบอกว่าวันที่ยี่สิบนี้ไม่ได้ไปดูพ่อพ่อนะไปถามหาน้องพี
ไปทำอะไรนะ
ไปถามหาน้องพี Daddy Beam looks so much better in brown hair. Thank you. Thank you, Elisa.
กระเป๋าแฮปปี้คอคอใหม่เข้าเมื่อไหร่คะพรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้เขาจะขายตอนหกโมงเย็น เข้ามาได้นะที่เพจนี้แหละ ที พี เอลิซา thank you for one thousand and two hundred star ว้าว ขอบคุณค่ะด้วยนะ เขาต้องตัดเปล่า เขาต้องหั่นครึ่งเปล่า